ลูกเขยมังกรบทที่ 370 หลี่เล่อที่รู้ตัวดี มันเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดที่เขาคิดออกแล้ว เห็นได้ชัดว่าเซียวรั่วเป็นผู้หญิงที่มีศักดิ์ศรีคนหนึ่ง เธอไม่มีทางยอมรับการบริจาคอะไรจากใครง่ายๆ แต่เฉินเฟิงก็ไม่อยากรับของที่ตัวเองเป็นคนให้ไป หนทางที่จะโอเคทั้งสองฝ่ายก็มีแต่บริจาคเงินออกไป งั้น ก็ได้ค่ะ เซียวรั่วกัดฟันรับปากอย่างแกนแกนเธอไม่อยากติดหนี้เพื่อนเฉินเฟิงมากเกินไป แต่ไม่คิดว่าในที่สุดก็ต้องติดหนี้อยู่ดี เธอถอนหายใจยาวก่อนเดินกลับไปห้องตัวเอง พอเข้าห้องก็ได้ยินเสียงมือถือดังไม่หยุด เธอหยิบมาดูพบว่าเธอออกไปแค่ไม่กี่นาทีกลับมีสายเรียกเข้า 18 สายแถมยังเมสเสจอีกหลายสิบเลย มีทั้งผู้รับผิดชอบกินและเพื่อนที่มหาลัย ข้อความวีแชทก็มาจากคนพวกนี้ถึงคนส่งจะไม่เหมือนกันแต่ข้อความที่ส่งมาเหมือนกันอย่างน่าตกใจ ทุกคนอยากรู้ว่าอัศวินปริศนาที่ซื้อเรือรบอวกาศ10 ลำให้เธอคือใคร เธอมีความสัมพันธ์ยังไงกับอัศวินปริศนาคนนี้กันแน่ ข้อความแบบนี้เธอขี้เกียจตอบอยู่แล้ว คนพวกนี้คิดยังไงเธอรู้ดี บุญคุณที่เพื่อนของเฉินเฟิงมีต่อเธอ เธอจะจำไว้ในใจตลอดไปวันใดเธอได้ลืมตาอ้าปากเธอจะทดแทนบุญคุณเอง แต่เพื่อนเขาเป็นใครฐานะยังไงกันแน่ เธอจะไม่มีวันไปถามก็คำพูดเดิมแหละเธอมีหลักการของเธอ เช้าวันต่อมาเฉินเฟิงกลับไปที่บริษัท พอถึงห้องทำงานหลี่เล่อเดินเข้ามาหาด้วยท่าทีตื่นเต้น พี่เฟิงค่าคอมของออเดอร์โรงพยาบาลตุงถิงมาแล้วนะ ทั้งหมด 800,000 มาเร็วขนาดนี้เลย เฉินเฟิงค่อนข้างสงสัยเดิมคิดว่าหลี่สื่อผิงจะแกล้งให้เขาช้าสักหลายวัน แต่ไม่คิดว่าหลี่สื่อผิงจะให้มาเร็วขนาดนี้ เจ้าหลี่สื่อผิงคงกลัวพี่จะเล่าเรื่องให้ผู้บริหารระดับสูงฟัง พอทางโรงพยาบาลตุงถิงจ่ายเงินมา เขาเลยรีบให้การเงินโอนเงินเข้าบัญชีเรานะ พี่เฟิงนี่เป็นบัญชีที่ทางการเงินโอนเงินมาให้ ในนี้มี 800,000 หลี่เล่อยิ้มพลางยื่นบัตรบัญชีธนาคารให้เฉินเฟิง 800,000 นี่จะแบ่งยังไงแล้วแต่เฉินเฟิงเลย หลี่เล่อรู้ดีออเดอร์โรงพยาบาลตุงถิงน่ะตัวเองไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีประโยชน์แค่อย่างเดียวคือเป็นคนขับรถให้เฉินเฟิง ดังนั้นไม่ว่าเฉินเฟิงจะแบ่งยังไง เขาก็ไม่มีความเห็น เฉินเฟิงยิ้มเจ้าหลี่เล่อนี่รู้ตัวดีเหมือนกันนี่ 800,000 นี่ของนาย 200,000 นะ เฉินเฟิงบอกเดิมเขาคิดจะแบ่งครึ่งหนึ่งให้หลี่เล่อ แต่คาดเดาว่าหลี่เล่อคงไม่รับเลยหักไว้หน่อยให้ 200,000 ละกัน 200,000 หลี่เล่อตกใจก่อนโบกมือปฏิเสธอย่างหวั่นๆ ไม่ได้ไม่ได้พี่เฟิง 200,000 มันมากเกินไปผมออกไปกับพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ให้ผม 200,000 มันเยอะไปนะ 200,000ไม่เยอะหรอกนายมีค่าพอที่ฉันจะให้200,000เฉินเฟิงยิ้มพลางตัดบทตั้งแต่เขามาทำงานที่บริษัทหลี่เล่อก็คอยตามหลังเขาเสมอดังนั้นก็ถือเป็นคนกันเองไปแล้วครึ่งหนึ่งเฉินเฟิงไม่เคยทำไม่ดีต่อพวกเดียวกัน แต่ว่า หลี่เล่อยังหวาดหวั่นในความคิดเขาเฉินเฟิงควรให้เขาสัก 5-6 หมื่นหรือไม่ก็ 7-8 หมื่นอย่างมากก็100,000เพราะออเดอร์โรงพยาบาลตุงถิงน่ะเฉินเฟิงดีวอมาคนเดียวเลยต่อให้เฉินเฟิงไม่ให้เขาแม้แต่แดงเดียวเขาก็ไม่กล้าว่าอะไร แต่ไม่คิดว่าเฉินเฟิงให้เขาดื้อๆเลย200,000ไม่ต้องแต่แล้วนายเอาบัตรไปเบิก200,000ของตัวเองออกมานะที่เหลืออีก600,000นายเอาไปซื้อรถซะเฉินเฟิงยิ้มพลางยัดบัตรกลับใส่มือหลี่เล่อจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วเขาน่าจะต้องอยู่จงไห่สักระยะในช่วงนี้ไม่มีรถสกูตเตอร์จะไปไหนก็ลำบากโชคดีใช้โอกาสนี้ให้หลี่เล่อไปซื้อรถสกูตเตอร์เลย ที่เหลืออีก600,000เอาไปซื้อรถ หลี่เล่อเบิกตากว้างเหมือนไม่อยากเชื่อว่าเฉินเฟิงจะตัดสินใจแบบนี้ ท่าทีเฉินเฟิงไม่เหมือนคนรวยนี่หว่าทำไมบอกให้เอาเงิน600,000ไปซื้อรถอย่างกะเอาเงิน6หยวนไปซื้อของเล่นซะงั้นบอกหน้าตาใสซะอีกเนี่ย600,000นะไปซื้อรถส่วนรถอะไรนายตัดสินใจก็แล้วกันไม่ต้องบอกฉันเฉินเฟิงยิ้มบอกเรื่องเฉพาะทางต้องให้ผู้เชี่ยวชาญไปทำด้านซื้อรถหลี่เล่อดูจะชำนาญกว่าเก่งกว่าเขามากแล้ว ไม่ใช่พี่เฟิง600,000เอาไปซื้อรถหมดแล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนใช้ในจงไห่ละ หลี่เล่ออดเหลือบมองเฉินเฟิงไม่ได้เขารู้ว่าเฉินเฟิงมาจากชางโจวไม่มีที่พักในจงไห่เลยด้วยซ้ำตามหลักแล้วค่าคอม600,000เฉินเฟิงน่าจะเอาไปเช่าบ้านดีๆหน่อยมากกว่าแต่ไม่คิดว่าจะเอาเงิน600,000มาใช้เรื่องรถหมดเลย รถรออีกหน่อยมีเงินแล้วค่อยซื้อไม่ได้หรอ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลไปหรอกฉันมีเงินเฉินเฟิงยิ้มน้อยๆเห็นได้ชัดว่าหลี่เล่อเข้าใจว่าเขามาหางานทำที่จงไห่แต่ที่จริงแล้วเขาไม่คิดจะอยู่ที่จงไห่นานนักวนสักรอบก็ไปแล้ว งั้นก็ได้พี่เฟิงผมไปร้าน 4S ซื้อรถนะพยายามซื้อให้ได้ในวันนี้เลยหลี่เล่อพยักหน้านี่เป็นภารกิจแรกที่เฉินเฟิงมอบหมายให้เขาทำเขาต้องทำออกมาให้ดี เวลาล่วงเลยมาจนบ่ายคล้อยเดิมเฉินเฟิงคิดจะเลิกงานก่อนเวลาสักหลายนาทีแต่หวังซือหยวนกลับเดินหน้าบึ้งมือกอดปกเข้ามา เธอมายืนตรงหน้าเขาพลางมองเขาด้วยสายตาเย็นชาพูดเสียงเย็นปนรังเกียจว่าพ่อฉันให้เรียกนายไปกินข้าวเย็นที่บ้าน พูดจบหวังซือหยวนหมุนตัวจากไปแสดงออกว่าไม่อยากจะเสวนากับเขาไปมากกว่านี้ เฉินเฟิงขมวดคิ้วเดิมเขาคิดจะไปมหาลัยเยี่ยมเยียนหลินหวั่นชิวแต่ไม่คิดว่าหวังหงอี้จะให้เขาไปหา สำหรับคำเชื้อเชิญของหวางหงอี้ เฉินเฟิงไม่มีหนทางปฏิเสธได้เลย อย่าเพิ่งพูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับเซี่ยเว่ยกัว เอาแค่ตัวหวางหงอี้เองก็ให้การดูแลเขามากโขอยู่ คิดไปคิดมาเฉินเฟิงเลยตัดสินใจไปบ้านหวางสักรอบ พอเลิกงานเฉินเฟิงออกจากบริษัทตอนกำลังจะออกจากหน้าบริษัทก็เห็นหลี่สื่อผิงที่ขับปอร์เช่พอดีที่นั่งข้างคนขับเป็นหวางซือหยวน เฉินเฟิงเห็นทั้งคู่พอๆกับที่ทั้งคู่เห็นเฉินเฟิง เฉินเฟิงนี่นายจะไปไหนล่ะ หลี่สื่อผิงหรี่ตาถามทั้งรอยยิ้ม เขารู้แล้วยังถามชัดๆหวางซือหยวนบอกเขาแต่เช้าแล้วว่าหวางหงอี้อยากให้เฉินเฟิงไปกินข้าวที่บ้าน ไปบ้านคุณอาหวาง เฉินเฟิงตอบเสียงเนิบ อ๋อไปบ้านคุณอาหวางหรอ หลี่สื่อผิงแกล้งทำเสียงสูงและมองหน้าเฉินเฟิงยิ้มยิ้มพลางว่า ฉันก็จะไปบ้านคุณอาหวางพอดีให้ฉันพานายไปด้วยไหมล่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 371 หาทางปั่นหัวให้แตกคอ